วัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแรก Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนตัวของตัวละครนะคะ วันนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้นะจะได้เป็นเด็กเบบีซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนนะคะ ได้ความเมนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเองนะคะทุกคน เพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักช่องเราค่ะ ช่วงที่เราเอ่อลงคลิปเนี่ยจะเป็นช่วงตอนใหม่ๆนะคะ เหมือนทุกคนนั่นเลยค่ะ ที่อยากจะดัง แต่พอลง YouTube แล้วก็ไม่ดังเลยสักที เอาละค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือตารากาโซรีนะ นี่นะก็นานากัอุ้ยชุดเมื่อกี้สวยแหมอู้อันเมื่อกี้แกพลาดไปได้ยังไงไม่ฉันตบหน้ากันสิเฮ้ยน่าเสียดายมากคนอยากได้อันที่มันเป็นชุดเด็กน่ารักน่ารักอะอยากได้ชุดเด็กแหละเอาเด็กอะเอาเด็กแหละให้พวกแกรู้จักเด็กไหมเนี่ยนี่ <laughs> หน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้ใช่เลยโอเคไม่เอาทุกคนโอเคเลือกหน้าตาเด็กได้แล้วหน้าตาแบบนี้มันก็ปกติเก้แต่ว่ามันน่ารักไงนี่ผมเด็กใช่ไหมเนี่ยบอกสิเออนึกว่าเป็นผมเด็กเอาทรงผมนี้ไหมน่าเบื่อเอาทรงผมนี้ดีกว่าไอ้ทรงผมนี้น่ารักไหมทุกคนเราจะเอาเป็นสีเหลืองนะคะน้องหญิงทองเนาะเราจะตั้งชื่อน้องว่าน้องหญิงทองนะคะน้องสีผิวประมาณนี้นะคะจมูกน้องเนี่ยเราก็จะเอาเป็นแบบนี้นะคะเอาเป็นแบบนี้นะคะแล้วสีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะน้องจะได้น่ารักน่ารักเนาะส่วนเสื้อเนี่ยเราก็จะเอาเป็นเสื้อแบบนี้นะคะเดี๋ยวเสื้อนี้เดี๋ยวก็เอาไปเปิดความลับหรอกเอาไหนต่อดีทุกคนนี่ไหมไม่เอาอะดูเป็นแก๊ง อันนี้ก็ดูเป็นคุณหนูคุณนาย แต่นี่น่ารักนะ นี่ก็น่ารักเหมือนกัน น่ารักหมดเลยอะทุกคน มา น่ารักหมดเลยอะทุกคนดูดิ น่ารักอะเนาะ ใส่อันไหนก็คู่กับน้องได้เนาะ จริงไหมทุกคน ให้น้องเนี่ยเจ้าหญิง ก็ดีนะ แต่ถ้าให้น้องเนี่ยใส่โบน่ารักน่ารักน้องก็ ดีเนาะ ดีทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้ว ทำไมเนี่ย เนี่ยเราอยากให้มันมีสลามจริงๆแต่มันไม่มีอ่ะทุกคนคิดดูดิ ตาอีเซน กิมจิของคูเรีย ไม่ว่าจะมีสีไหนที่เขาเรียกว่าไม่ว่าจะอายุไหน วัยไหน ก็สวยได้เหมือนกัน แล้วก็กระ แก้มนะคะ เอาเป็นสีนี้เนาะ สีนี้ สีส้มมันทำให้ดูเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ ใช่ไหมทุกคน เอาสีส้มเนี่ยแหละ ส่วนกระนะคะ เราจะเอาเป็นสีดำเมี่ยมเลยนะคะ โอเคทุกคนเราเลือกได้แล้วเอาเป็น ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน จะได้ดูไม่ผอมมากเนาะ เย่เย่เย่ ไหนชุดไหนต่อดี เอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อดีทุกคน อ๋อเรายังมีคนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ คือเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้เขานะคะ แต่นี้น่ารักอะ นั่นก็คือทรงผมของเขาและหน้าตาที่เชิดเฉยของเขานะ เราต้องเปลี่ยนมันค่ะ ให้เขาเนี่ยเป็นแก๊งกับเรานะคะ เสื้อผ้า อาจจะ อยากได้เสื้อนี้น่ารักแต่ไม่ได้ อดใจไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเอง เกือบแล้ว โอเค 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 โอเคนะ ใจเย็นเย็น เย็นไว้ลูกเย็นไว้ หาชุดที่น่ารักน่ารักเข้าไว้นะเบบีน้อย เฮ้ยมีคนน่าสนใจขึ้นมา เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดหน้าเขาออกมาจะเป็นยังไงนะ หน้าอีจัน กิมจิของคูเรีย มันต้องมีอะไรสักอย่างทุกคน เฮ้ย ทำไมเขาใส่แบบนี้ พี่แต่น่ารักนะ แต่ว่าเราต้องเอาออกไป ไม่งั้นเราจะมีชีวิตต่อไม่ได้ ดังคนอื่น แต่มันเอาออกไม่ได้จริงๆ ใช่ ยังไงก็ต้องหาใหม่แหละนะ อุ๊ย สวยอ่ะ เสื้อสวยอ่ะ รับเข้ากลุ่มเลย แค่เสื้อสวย เอาเป็นคนแขนหักครั้งหนึ่งนะ ดีไหม ไม่เอาอ่ะ เอาเป็นคนแบบไหนดี เอาเป็นคนแขนหักไม่เอาอ่ะ แล้วมันดูเด็กจังเลย โอเค นะ ส่วน แล้วมันมีชุดที่สวยยิ่งกว่า ทุกคนเอาไปซูมให้หน่อยเดี๋ยวนะ เนี่ยไอตรงเนี้ยมันดูเป็นชุดที่สวยยิ่งกว่าทุกคนดูสิ เขาเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนเด็กคนเนี้ย ฉันบอกแล้วว่าไม่เสียเลย ชุดสวยมากเลย สวยสวยสวย น่าเกลียด เราจะเอาให้เธอคนนี้เนี่ยเป็นผมที่สง่านะคะ ก็คือผมเก่าของเรานะคะ เมื่อก่อนเราใช้ผมนี้นะคะ ในการเดินทางนะคะ ซึ่งมันไม่สวยเลย เราจะเปลี่ยนมันเป็นสีฟ้าเดี๋ยวนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็ฟ้าไป โอเค สีฟ้าประมาณนี้ทุกคน ผมนี้ก็สวย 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 ไอ้คนสวยทำอะไรก็สวย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว นั่นมันเขา โอเคนะคะ เราจะมาทำเป็นน้องจมูกนะคะ แล้วแว่นตาเนี่ยก็จะดูเป็นเด็กเนิร์ดๆหน่อยเนาะ เพราะว่าคนเนี้ย เป็นครู เขาเป็นครูที่สุภาพ อุ๊ยสวย เป็นครูที่สุภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะคะ อุ๊ยสวยมากเลย ครูศิลปะไง เขาคนนี้นั่นก็คือครูศิลปะนะคะ ครูใส่แบบนี้ ครูก็ใส่แบบนี้ แบบนี้เหรอ ครูก็ใส่ ไม่ใช่ โอเคนะคะ จากนั้นนี่ โอ้ยทำไมครูผิวแบบนี้ล่ะคะ นักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนอย่า อย่านะคะ อย่าบูลลี่ครู นักเรียนบูลลี่ครูเหรอ มันสิเป็นไปได้จังใส่ ครูก็รู้นี่ ว่านักเรียนบูลลี่ครูได้ยังไง ขนาดครูยังไม่เคย เออ เดี๋ยวนะ ทุกคนอยากเห็นนะ เดี๋ยวเราสิเอาออกนี่ <laughs> อยากเห็นกันนะใช่ไหม โอเคนะทุกคน เอาออกซะนะ ถ้าไม่อยากบ้าตายเลย โอเคนะทุกคน ใส่แมสไหมไม่ใส่ Yes มีมีฟัก อะไรเนี่ย โหใส่แบบนี้เหรอ ครูเขาต้องดูเป็นเด็กเนิร์ดหน่อยไง เออแบบนี้แหละ แต่แบบนี้มันเกินไป แบบนี้มันดูเป็นครูที่คน ครูเขาต้องยิ้มแย้มนะคะทุกคน นะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนได้กลัวการเข้ามาในโรงเรียนนะคะ ซึ่งจมูกสีนี้เราชอบมากเลย ใช้มาตั้งแต่ปีก่อนเลย แล้วซึ่งขนตาคุณครูเนี่ยเขาก็จะมีสองเส้นนะคะ ไม่เหมือนขนตาของพวกเรานะคะ ขนตาของพวกเราเนี่ย เขาไม่มีสองเส้นหรอก แล้วก็มาจัดการกับคนต่อไปนะคะ แมวแมวแมวฟอกเพเปียวก็แมวมันจะฟอกเกียแมว คนนี้เขาก็จะแบบ สบายสบายอย่างนี้เนาะ เขาจะดูเป็นคนสบายสบาย แต่เขาไม่สบายเลย ถ้าครูที่ไม่สมจริง เออ ตอนนี้เรากำลังแบบปวดแขนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาทำอันนี้ดีกว่าเนาะ เออ ช่วงนี้ปวดขามากเลย คือปวดทั้งแขนปวดทั้งขา ปวดขาข้างเดียวปวดแขนข้างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเอาแบบข้อต่อแขนชั่วคราวนะ เออ ข้อต่อเออ มันก็ดูแขนหักไป โอเคนะ ประมาณนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาผู้หญิงคนนี้เนี่ย ถ้าแบบนี้จะไม่หลับตาเลย ผู้หญิงแสนเย็นชา โอเค เป็นผู้หญิงแสนเย็นชาก็ได้ โอเค สีคิ้วเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นจมูกเนาะ จมูกเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่อกหักมากๆเลยนะคะทุกคน เขาเนี่ยเป็นคนที่ อกหักมานานแล้วเนาะ อกหักบ่อยมากเรื่องผู้ชาย นะคะ ผู้ชายทิ้งนะคะ โอเคนะคะ คือผู้ชายทิ้งนางนะคะ นางก็เลยเสียใจนะคะ เป็นก็เลยกลายเป็นผู้หญิงแสนเย็นชา ง่ายเลย เออเป็นเรื่องที่แบบแต่งง่ายมาก Say you gonna I gotta say hi นึกถึงเพลงนี้ทันที อันนี้มาทุกคนสวยดี อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยนะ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 อันนี้อันนี้ไหม เจ้าหญิงไหม เจ้าหญิงก็เจอหักอกหักก็แปลกเกินไป โอเคเนาะ คาดผมก็จะเป็นอย่างนี้นะสวยดี เนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวทีหลังนะเราจะมาทำเอ้ยไม่ไม่ไม่จะลบตัวไม่ได้ ทีหลังนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำนะคะ แบบ แบบ แบบสีฟ้าสีแดงสีเขียวบ้างนะคะจะได้น่ารักเนาะ Blue yellow blue yellow blue yellow blue yellow เดี๋ยวทีหลังเนี่ยเราจะทำตัวนี้เป็นตัวสีชมพูนะคะส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวสีฟ้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวค่ะบ๊ายบายทุกคน